สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมฝูงวัวนะคะ พี่น้อง ฝูงวัวเยอะแยะเลยวัวชาวบ้านก็มาเลี้ยงวัวกัน พอดีเจ๊ตุ่มมาอัดฟางนะคะ พี่น้อง เห็นฝูงวัวก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน ลมก็เย็นสบาย ลมพัดแรงนะวันนี้ลมแรง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ วัวเริ่มไหลมาแล้ว วัวมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ วัวมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้ว วัวตัวเล็กๆก็มีอยู่ที่คันนาน่ะ เห็นไหมคะ วัวตัวเล็กกำลังเดินมาอยู่ที่คันนา เดินตะแลกตะแลกมาแล้วพี่น้อง เจ๊ตุ่มก็มาอัดฟางนะคะพี่น้อง ให้ชมวัวนะฝูงวัว วัวเล็มหญ้าหากินยอดข้าว ยอดข้าวเกิดใหม่ โน้นรถอัดฟางเจ๊ตุ่มอยู่ด้านโน้นพี่น้อง โน้นอยู่ด้านโน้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 นรถอัดฟางอยู่ด้านโน้น ด้านโน้นก็มีวัวด้วย ชมฝูงวัวก็ดูสวยดีนะ เต็มทุ่งเลยพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ อยู่ทุ่งนาหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ เสียงเครื่องอัดฟางดังปลั๊กปลั๊กอยู่นะพี่น้อง เจ๊ตุ่มก็นั่งอยู่โพน โพนสะเดา <laughs> เขาเรียกว่าโพนสะเดาเนาะ ควายเสียงควายอยู่ด้านโน้นอยู่ไกลๆเห็นริบหรี่ริบหรี่อยู่ด้านโน้นพี่น้อง ทุ่งนาหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ เพิ่ง เราเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จกัน วัวควายก็ได้ปล่อยลงทุ่งลงท่ากันแล้ว วัวก็หาเล็มหญ้ากันแล้วนะคะ นู่นรถอัดอยู่เห็นไกลๆริบหรี่ริบหรี่เนาะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ลมแรงด้วยนะ ลมหนาว อากาศก็เย็น เลี้ยงมาอัดฟางก็เลยเห็นวัว ฝูงวัวก็เลยถ่ายฝูงวัวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วัวก็หากิน ฝูงวัวอยู่ด้านโน้น บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมพัดเย็นสบาย คนนั่งถ่ายก็จะหลับแล้ว ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สัญลักษณ์ของทุ่งนาจะมีต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เสียงวัวอยู่ด้านนี้มาวัวอ๋อวัวอีกตัวหนึ่งมาอยู่ด้านนี้พี่น้อง เสียงกิ๊กกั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 กวัวมาอะไรด้านนี้ เดี๋ยวเราให้ดู โน่นรถอัดอยู่ด้านโน้นเจ๊ตุ่มก็มานั่งเฝ้ารถอัด โน่นรถอัดอยู่ด้านโน้น ก็มีเปนอนด้วยนะพี่น้อง เสียงวัวตัวนี้มา อ้าววัวมาหาอาหารอยู่ตรงนี้ หาหญ้าเล็มหญ้า สวยนะวัวตัวนี้สวยเขาสวยมาก เขาสวยมากวัวตัวเนี้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ